เอาละครับเมื่อกี้จากศูนย์วัฒนธรรมมาเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมถูกไหมแต่ว่าทางด้านซ้ายมือนี่เป็นหอสมุดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นหอสมุด
ข้างในนะครับก็มีสมุด
<laughs> ค่ะ
มีหนังสือนะครับก็ใครอยากอ่านหนังสือก็เข้าห้องสมุดนะเดี๋ยวเราไปดูโรงแรมกันเลยทีเดียวนะครับไป
Up rolls a riot van and sparks excitement in the boys.
เอาละครับตอนนี้ยืนอยู่ที่
DPU Place ค่
DPU Place ค่ะ
นะครับเป็นโรงแรมเมื่อกี้บอก4ดาวเลยนะครับนี่ก็
ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดให้ทุกคนมาพักได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็นักศึกษามีมาพักบ้างไหม
มีค่ะนักศึกษาก็จะมีส่วนลดด้วยค่ะ
ส่วนลดด้วยนะครับโรงแรมระดับ4ดาวเลยนะครับซึ่งก็ขึ้นมาได้นานยังโรงแรมนี้ประมาณกี่ปีได้ไหม
ใช่ค่ะ
เออหลายปีแล้วค่ะประมาณ
ปีตั้งแต่เริ่มเลยปะ
10 ปีได้แล้วค่ะ
อ๋อ10 ปีแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ
เปิดให้เด็กคณะศิลปศาสตร์การโรงแรมมาฝึกด้วย
ครับ อ๋อครับที่นี่ก็มีการโรงแรมด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับแต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าห้องเต็มใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าโรงแรมดีครับ <laughs> นะครับคนมาพักกันเยอะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันนะครับช่วงตรงล็อบบี้แล้วตรงลอจของโรงแรมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไป ดูกันดีกว่า ครับตอนนี้นั่งกันอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ DPU Place นะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ห้องมันเต็มข้างบนขึ้นไปถ่ายไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้นะครับเล่าถึงที่มาที่ไปของโรงแรมนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งคร่าวๆ
ใช่ค่ะ ก็โรงแรมนี้ก็ตั้งมา ประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งเพื่อให้ มีคนสามารถเข้ามาพักได้ใช่แล้วก็มีส่วนของการฝึกงาน
มาพักได้นะครับ ครับ
ซึ่งสามารถให้นักศึกษามาฝึกงานได้ค่ะในส่วนของโรงแรม
นะครับเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างพร้อมนะฮะที่นี่ตกแต่งเรียบร้อยนะฮะแล้วก็นักศึกษาเข้ามาพักได้ด้วยถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ
ใช่ไหมครับ ส่วนพิเศษ ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วผมอยากเข้าไปดูในห้องมากเลยอะเราบุกเข้าไปไหม
ห้องก็กว้างอยู่นะคะแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ
เออ ห้องอยู่ สะอาดด้วยนะครับ
เคยมาพักอยู่ครั้งหนึ่งกับเพื่อนใช่ค่ะ
โอเคพักอยู่ครั้งหนึ่งอ๋อ ว่างเลยไหม
ค่ะ <laughs> พอดี
ว่างกันพักซะหน่อย
พอดีวันนั้นเป็นงานโรงเรียนงานมหาลัยอะค่ะใช่ก็เลยทีนี้ทำกิจกรรมดึกอะค่ะก็เลยเปิดห้องกัน
มหาลัย ครับ เปิดห้องกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากให้นักศึกษามาพักที่นี่แล้วนะเห็นบอกว่าเวลามีสัมมนาอะไรก็พักได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นอาจารย์พิเศษก็สามารถที่จะเข้ามาพักได้ค่ะ
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง เขาพักที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยที่มาพักที่นี่
ชาวต่างชาติค่ะ
ชาวต่างชาติใช่ไหมส่วนใหญ่ใช่ไหมเหมือนกรุ๊ปทัวร์กันปะกรุ๊ปทัวร์ใช่ไหมเขาจะมาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ กรุ๊ปทัวร์ก็มีค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะอารมณ์กรุ๊ปทัวร์จีนอะไรอย่างงี้ป่ะที่เขาจะมาแบบเหมากันป่ะหรือว่าไง
ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝรั่งใช่ไหมโซนยุโรปโซนฝรั่งใช่ไหมครับมาพักใช่ไหมแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการฝึกงานของนักศึกษาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเขาจะฝึกอะไรกันที่นี่ฝึกอะไร
ก็จะมีเป็นส่วนของโรงแรมแล้วก็ส่วนของการนวดค่ะ
ครับ ออกการนวดเหรอนวดสปาเหมือนแบบแผนไทยอย่างนั้นป่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับอ๋อนักศึกษาก็ต้องฝึก
ค่ะ ค่ะ
นวดใช่ไหมครับแล้วก็เปิดให้คนเข้ามาด้วยอย่างนี้ใช่
ใช้
ค่ะ
ไหม
บริการได้
ก็ถ้าเป็นส่วนของสปาจะเปิด16นาฬิกาถึง19นาฬิกาค่ะ
ครับ4 โมงถึงทุ่มหนึ่งประมาณนั้นใช่ไหมครับครับเรียกได้ว่าที่นี่ก็พร้อมนะฮะนักศึกษา
ใช่ค่ะ
นะได้ใช้งานด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครทำกิจกรรมดึกอย่างที่เมื่อกี้ก็เข้ามาพักได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปมีอีกที่ใช่ไหมที่เราจะพากันไปลุยกันต่อนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับโอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อ
รายการ Go Go Guide ทาง You Channel ยังไม่จบ ช่วงนี้ไปพบกับมิวสิกวิดีโอเพลงเพราะๆก่อนนะคะ